เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Never Alone นะครับผมไทย part 2นะครับหลังจากที่เดือนที่แล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับก็ นะครับยุ่งช่วงนั้นยุ่งนะครับช่วงนี้ก็ ไม่ยุ่งแล้วครับตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปเลยจริงเต็มที่จริงแน่นอนโอ้โหจริงแป๊บนี้ที่แบบเจ็บคอมานานนะแล้วก็ไปดูในเรื่องของน้องแกต่อเลยนะครับ ผมได้ไป นะไป reset ความจำผมมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมาถึงเจออะไรแบบนี้เลยล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นน้องไงวะเฮ้ย หมอบงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้องไง กดตัวอะไรอ๋อกด Q โอ้ยน้องตกน้องตกโอ้น้องขาวกับตกไป ไป โอ้ย น้องตกโอ้โหน้อง ไอ้พายุนี่มันก็ เดี๋ยวนะมองกันพายุมาพายุมา ใครปริศนาเหรอ เฮ้ยน้องปีนขึ้นไปน้องปีนขึ้นไป เดี๋ยวต้อง สลับเป็นน้องอีกคนหรือเปล่า แล้วก็มา ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยว มาแล้วพายุ กระโดดตรงนี้ ไปทางนี้โอเค เอ้าลืมไปมันต้องให้ขึ้นก่อนนี่หว่าโอ้ยโอ้ยน้องปิวอีกแล้วไปก่อน หมอไว้น้องหมอไว้โอเค ไป ปึ๊บมาแล้ว เราต้องวิ่ง เดี๋ยวเขาน้องไป ปีนมาแล้วเดี๋ยวพายุมาพายุมา ไม่มาแล้วไปต่อ ไม่มาแล้ว เอ้า ไม่มาเฉยเลยอะไรวะโคตรงง อุ้ยเดี๋ยว น้องตก ปึ๊บเดี๋ยวเพิ่งน้องตกน้องตก โอเคมาก่อนมา จุดนี้ก็โดดขึ้นไป นั่นแหละสวยไปเลยกันเลยนะครับผม ไป สวย เราจะต้องเดินออกตามหาว่าพายุหิมะนี้มาจากที่ใด หลังจากนั้นเราก็จะหาคำตอบมันได้เอ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มาถึงกับอึ้งเลย เดี๋ยว หมู่บ้านเหรอ หมู่บ้านของน้องโดนไฟไหม้ เอ้า หมู่บ้านของน้องโดนไฟไหม้ได้ยังไง
Niviaqsiaġrualuk tikitkaa aimaaġvini. Aglaan malugunaqsiŋamaruq. Iññuqłuk Piŋŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan. Ivaqłiqsimaruq sumik taimma. Nikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaunnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaġniqsuq. Iñuŋi tuquttaqtauŋaniqsut.
มันเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งใช่ไหม มาแบบลุกลานอย่างเงี้ยเหรอ ต้องรีบไปแล้วน้อง
Niviaqsiaġruulum ukpiġiŋitkaa tautuktani.
เราต้องรีบไป ก่อนที่ครอบครัวของน้องจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
Tautugunaqtuaq sunapayaa
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
siqumiŋŋaniqsuq.
ต้องไปต่อ
Niviaqsiaġruulum iñuuniaqatiŋi pisaullaganiqsut. Qanuq imña?
โอ้โห
Anuqłiqpałhiñam
ดูสิ
tainnaġumiñaitkaa. Tamaŋŋa ikumauaqtuamiñ
โอเค มา น้องขาวตามมา
qaqraaqpaam iñua niptaqtuq.
น้องขาว
Isumaalagullarami
ปึ๊บ มา โอเค
niviaqsiaġruuluum
เราไปต่อกันดีกว่า
piitchiŋiŋani.
เอ้ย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 
Aglaan qaqrauqpałhiñat
ต้องรีบไปต้องรีบไป
sagviŋaitchut.
น่ากลัว น่ากลัว
Immiññaurat sagviġmiuk
พวกมันเหมือนไม่ใช่คนเลยเฮ้ย
tisamaŋŋa nunamiñ.
มาก่อน โอ้โห ซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆ แล้วทำได้โดยที่แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ น่ากลัวจังวะ ไป ไปเร็ว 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 น้อง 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 น้องขาวตามมาเร็ว โอ้ย อะไรวะ ยาเด้อ ต้องทำยังไงเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคได้แล้วนะน้อง โอเคได้ โอเค ปีนน้อง โอเค สวย ไป ข้ามไป
Qaiguiñ tutiiñ? Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanuq kiitavra qaunagiŋagikpiñ
โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้น้องยังเข้าใกล้อีกเหรอ
qilautiga pigigupku ikayuġniaġaluarikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
โอ้โห อย่างน่ากลัวฮะ แต่นกฮูกเหมือนเป็นสิ่งนำพาปะ ไม่ได้ฮะ ปุ๊บ โอเคได้แล้ว แล้วก็กดเลยนะ กดอะไรเนี่ย ลืมแล้วเอากด E มาโอเคน้องมา ปีนไป โอเค เดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องเสื้อกันหนาวน้องขาวเนี่ย เขาเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหน้องล้ม โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ฟึบ โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย กด A A A แล้วก็ชิป เฮ้ยคลิกขวาเหรอ โอ้คลิกขวาเปลี่ยนได้เหรอ เฮ้ยแต่มันชิปไม่ใช่เหรอชิปคลิกขวา อ๋อกดคลิกขวาได้เหรอแล้วนึง ต้องดันอันนี้มันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไปน้องติดบั๊กน้องติดบั๊ก ดันเหรอโอ้นี่ไงกดชิป A ดัน ดึงไม่ได้แต่ดันได้เอาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ย มันคือหน้ากากเหรอ ผมไม่รู้นะมันเหมือนเป็นหน้ากากเลย อ๋อน่าจะผลักได้แค่นี้โอเค อ้าวไม่ได้ด้วย แสดงว่าต้องให้น้องขาวจัดการ และมันติดบั๊กอะไรกันนี้ โอเคเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะน้องเดี๋ยวพี่ตามไป โอเคมา โอ้ยเกือบตกเกือบตก ฮึบ เดี๋ยวให้น้องเป็นคนจัดการเองดีกว่ามา
Qiḷaurauraaqtuat niviaqsiaġrualuum nutqaqtitki.
มันเป็นหน้ากากใช่ไหมมันไม่ใช่ใบหน้าจริงๆใช่ไหม ถ้าใบหน้าจริงๆนี่โคตรหลอนเลยนะ
Aasii anipḷutiŋ suna ittuktusugulugumagaat.
มาแล้วมาแล้วต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งน้อง ต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว อะไรวะ น้องยืนตรงนี้ ทำไมอ่ะให้น้องยืนตรงนี้ทำไมอ่ะ เฮ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย มันโยนอะไรมา โอ้โห ยากอะเนี่ยตรงเนี้ย ถอยมาน้องโอ้ ต้องยืนตรงนี้ต้องยืนตรงนี้ ให้มันโยนมาใหม่ให้โยนมาใหม่ เราต้องรีบวิ่งไปเลยมาแล้วมาแล้ว เอ้า โอเค เอ้า น้องตกไปอีกอะไรเนี่ย ซับซ้อนยิ่งนัก โอเคมา เดี๋ยวต้องเล่นน้องขาว โอเคพอเข้าใจแล้ว โอ้ไม่ได้โอเคเข้าใจแล้วต้องล่อมันฝั่งนี้ ปึ๊บลงมา อีกนิดนึง มา โอ้ล่ออีกนิดนึง ไอ้เชี่ยเดี๋ยวแล้วน้องทำไมน้องขาวไม่เดินตามเรามา ทำไมน้องขาวไม่เดินตามเรามา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาน้อง วิ่งไปตรงนี้อีก ไป สวย วิ่งมาวิ่งมาน้อง โอ้ยเดี๋ยว โอเค น้องวิ่งไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาละ เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องกระโดดไปเลย ไอ้พวกเด็กเวรนี่คือ
Niviaqsiaġruuluk
ไอ้พวกเด็กนี่แม่งเดี๋ยวเจอ
savatuqumiaqługut immiññaurat paqitka ukpium qiḷautiŋa.
ใช้ยังไงอ่ะ ใช้ไงเหรอน้องไม่รู้เหมือนกันนะครับสิ่งที่น้องได้มาน่าจะเป็นโล่ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไง โอ้ยพวกนี้มันทำกันได้เดี๋ยวเจอ ดันไปเหรอ น่าจะดันไปนะ โอเคเข้าใจละ เอาติดบั๊กอีกแล้ว ทำไมติดบั๊กบ่อยจังนะเกมนี้ อ๋อต้อง เดี๋ยวนะ ต้องให้น้องเนี่ยโดดไปฝั่งนี้แล้วก็เด็นไปฝั่งนู้นเลย ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้แต่แอนิเมชันมันทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ๋อ เดี๋ยวนะ ต้องลงไป ดันมันกลับมาวะเนี่ย โอเคดันกลับมา ได้อยู่ อ๋อไม่ได้ ฮึบ ไม่ได้ฮะทำยังไงเนี่ยฮึบ ฮึบไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ น้องได้ไหมน้องก็ไม่ได้ ยังไงดีวะเนี่ย แบกกันขึ้นไปได้ไหม <laughs> ทำเหมือน Little Nightmare โอ้นี่โอ้มีที่ปีนอยู่นี่เจอแล้ว ตรงเมื่อกี้อะตรงเมื่อกี้ เดี๋ยวขึ้นก่อนอ้าวทำไมน้องขึ้นไม่ได้ล่ะน้องขึ้นไป สักพักนึงเกาะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเกาะได้นะ เนี่ยมันเกาะอะไรได้เลย โอ้ยมันจะเกาะยาก เกาะเย็นจัง ใช่เปล่าเนี่ยอย่ามองนะ ไม่ได้ฮะ ดึงมาอีกดิ อันนี้ ขึ้นมาไหมน้องน้องอีกนิดนึงโอ้โห เอาอีกนิดนึง โอ้ได้แล้วนี่ไงโอ้ยอีเบนเอ้ย ต้องลากมันเอาไว้ตรงนี้ นี่ต้องลากเอาไว้ตรงนี้แล้วค่อยไว้ตรงนู้น กูก็หาตั้งนานไอ้บ้าเลย กูก็ไต่ตรงนี้ซะนานเชียว มา ปีนขึ้นไปครับปีนขึ้นไป นะเริ่มจะอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้ว
Niviaqsiaġrualuk utiŋaruq qiḷautiligaaqhuni. Ukpik qupiatchapaluŋaruq. Aasii tavra piviuttaġiliutipiallagagaa niviaqsiaġrualuk.
โอ้ไปเอาของมาให้ลุงแกเหรอ
Tainnaqhuni aitchuutiksraqaŋaruq.
อุ๊ยอะไรนะ
Ukpik uqallaktuq. Uvvauna qaunagiŋagiga
โอ้ทำไมลุงแกแม่งน่ากลัวจังวะ
ilignim pikitquvlugu.
ไม่ค่อยเหมือนคนเลยอะ แต่น้องแกก็ยังเหมือนมนุษย์ปกติอยู่นะ โอ้อะไรวะเนี่ย ไปดีกว่า ไม่ขอยุ่งด้วยแล้ว ดูซิว่า จากนี้จะมีอะไรต่อไหม เอาน้องขาวลืมน้องขาวเลย ไปน้องขาวไป รอกันซึ่งกันและกันหน่อย พายุช่วยเอาไว้แท้ๆเลยนะอันเนี้ย กดคลิกซ้ายเหรอ กดคลิกซ้าย ต้องยืนอยู่ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ปาไป อ๋อสามารถให้หันเมาส์เลื่อนได้นี่หว่า กูปาได้กากมาก นั่นแหละ สวย ตรงนี้เหรอ ต้องไปปีนส่วนหัวมันดิ ฮึบ มา ปีนไปทั้งคู่เลยแหละมา อุ้ยอุ้ย กระโดดข้ามมา น้องขาวข้ามมาสวย ไปพร้อมกันนี่แหละ ผมจะพยายามเล่นทั้งสองคนนี้ให้ไปพร้อมกันนะ อุ้ยตะ คลิกซ้ายใช่ไหม โอ้ย นี่ไง เดี๋ยว แล้วทำไงต่อกระโดดข้ามไปเลยเหรอ อุ้ย โอ้ ตกกระโดดครับโอ้แรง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  พายุหิมะมันแรงจริง เฮ้ยมาอีกรอบเนี่ยกูก้มรอเลย มาแล้ว เราต้องใจเย็นไว้เราต้องใจเย็นไว้ เราต้องใจเย็นไว้นั่นแหละสวย อ๋อคลิกซ้ายหรือมันต้องคลิกซ้าย โอ้โหน้องกำลังชาร์จพลังคลื่นเต่าเลยเมื่อกี้ นี่เลยพลังคลื่นเต่า โอ้ยเดี๋ยวมองก่อนพายุมา
Tavra tainna igliqutik.
โอ้ย
Niviaqsiaġrualuum atuġaa ukpium aitchuutaa.
อะไรอะ อ้าว พายุมาพายุมา หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้เราใจเย็นไว้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยว โอ้ย ขอโทษน้อง โอ้ย เมื่อกี้พี่ผิดไป พี่รีบไปหน่อย <laughs> โอเคท่านผู้ชมเราต้องใจเย็นๆไว้อย่า ทำเหมือนผมนะ โอเค โอ๊ย โอ้ยปิวทั้งคู่ เอาใหม่เอาใหม่ ชาร์จไปรอเลย โอ้ตรงนั้นใช่ไหม ไอเวรเลยไปแล้วไอเวรเลย มันฝ่ายากฝ่าเย็นจังวะเกมนี้ ระยะต้องอยู่ที่มือต่ำกว่านี้นึงได้แล้วหมอบก่อน โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เชิญน้องขาวไปก่อนเลย แล้วพี่ตามมาที่หลังเอง พายุมาปะไม่มา แต่น้องรอดไปได้อะทำไงดี อ๋อมันจะติดตามตัวน้องเหรอ โอเคเข้าใจแล้ว ปึ๊บ โอเคมันจะลอยตามน้องมา แล้วไงต่อ ก็คือต้องให้น้องคนนี้จัดการ ปึ๊บตรงนี้ โอเคโดดไปปึ๊บ มาน้องขาวตามมา เอาน้องขาว โดดมาโอเคสวย ไป น้องขาวตามมาโอเคสวย ไป let's go เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวพัดไปด้านหลัง ไม่ได้อยู่เร่งความเร็ว เวียนแล้วต้องหันทางนี้ ป้าไปสวย โอเคมาแล้วพายุ ต้องกระโดดข้ามไปด้วยแรงลมใช่ไหม มา เจ้ามาเลยพายุหิมะ ที่ข้ารอคอย มาแล้วน้อง น้องน้องเดี๋ยวใจเย็นหลบมันมากันหนึ่งฟุตแล้วก็2 ฟุตอ๋อโอเคได้ละ ไป let's go ไป let's go on let's go on เสร็จแล้ว วิ่งมาวิ่งมา
Siḷataani nunaaqqiŋata
โอ้โหนี่เหรอ
iññuqłukkasuġaak.
เชี่ยมันโคตรน่ากลัว เฮ้ยเดี๋ยวมึงใช้เวทมนต์ได้เหรอ พูดเล่นนะ
Iññuqłuum tautukamiuŋ
พูดเล่นใช่ไหม
nutqaqugaa.
มึงล้อกูเล่นแน่ๆเลยโอ้
Aglaan niviaqsiaġruaġuk
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เฮ้ย
sapiġñaqsimaruq.
ไปไปแล้วน้องน้องไป เดี๋ยวพี่แบกเองพี่แบกเองพี่แบกเอง อ๋อ ไหนวะ เฮ้ยชาร์จเอ้ยปัง let's go อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวมาเดี๋ยวลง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 สไลด์มา ไหลพอยมา เอาไปต่อไปต่อน้อง อะไรวะ อะไรนะ เฮ้ยชาร์จ ไปต่อน้อง ไปต่อวิ่งต่อเร็ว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 โอ้โอ้ย โอ้ย มันต้องวิ่งไปด้านหน้าเลยแน่เลย น้องขาไปก่อนเลยน้อง เฮ้ยชาร์จ ไปอีกน้องไปอีกผมมันเริ่มถี่แล้วมันเริ่มถี่แล้วไป ไป น้อง น้องขาวรอดคนเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยว จะดูแลเองไม่ดิต้องรอดทั้งคู่รอดคนเดียวไม่ได้ ต้องรอดทั้งคู่ มันมีเวทมนต์ประหลาดประหลาดอะ อุ้ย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 โอ้ control skip อะไรล่ะขอดูก่อน
Annapqaallikkaluaqtuk
โอ้ หัวใจเกือบวาย
aglaan iglauniŋak
มันใช้เวทมนต์ได้ด้วยอ่ะเป็นเหมือนเวทแบบไอ้ที่เราเคยทำลายก่อนหน้านี้
siġġaġnaqsisiiññaqtuq.
เหมือนอย่างนั้นเลยครับ แบบโอ้โหแต่ผมก็เสียวๆนะ
Malġugni uvluguni
คือมันกดในขณะวิ่งไม่ได้ต้องยืนนิ่งๆแล้วก็ค่อยกดคลิกซ้ายชาร์จอะ
kiisauvlutik.
แล้วก็ปล่อยไป คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ครอบครัวน้องตอนนี้จะเป็นยังไงแล้ว แต่ตอนนี้ขอให้แค่ปลอดภัยก็พอแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่า ผมกับน้องขาวเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผมน้องเสื้อกันฝนและน้องขาวเนี่ยจะไปเจอกับอะไรข้างหน้านะครับ
Iglautugaġluni
คอยติดตามดูนะครับ
ikitchuk.
โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม เชา
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.